สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มากินผัดหมี่นะคะ ทุกคนจ๋าผัดหมี่ใส่หมูยอจ้าทุกคนจ๋าราดซอสอ่าพริกหวานค่ะทุกคนจ๋ามาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ นี่จ้าทุกคนผัดหมี่แบบบ้านๆจ้าทุกคนจ๋าผัดเองอร่อยเองค่ะทุกคนจ๋าชิมดูแล้วค่ะอร่อยค่ะทุกคน คราวนี้ตัดเส้นนะคะทุกคนจ๋าจะมืดหน่อยนะคะทุกคนเย็นแล้วค่ะวันนี้ มาตอนเย็นจ้ะมาได้จ้ะมากินน้ำกันจ้ะทุกคนจ้ะอยู่หลังบ้านเหมือนเดิมจ้ะทุกคนผัดหมี่ใส่ต้นหอมจ้ะอืมร้อน <laughs> อืมลืมเอาทิชชู่มาอีก <laughs> เห็นว่ากระไดสีแนวนี้ก็แซ่บอยู่เด้อจ้าเด้อ <laughs> อร่อยอยู่ค่ะทุกคนจ๋าสีอาจจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้เลยจ้าทุกคนมาจ้ะทุกคนมากินด้วยกันจ้ากินแต่เส้นจ้ะทุกคนไม่ค่อยได้กินข้าวค่ะทุกคนจ๋าส่วนมากกินแต่เส้น ไม่รู้อะก็คือเป็นคนชอบกินเส้นค่ะทุกคนจ๋าอาจจะเห็นคลิปหลายๆคลิปก็คือกินเส้นตลอดเลยอืมแดดส่องหน้าอีกแล้วไม่รู้จะหันมุมไหนจ้ะทุกคนจ๋าหันมุมไหนก็มืด ดูเส้นหมี่แผ่นเดียวจ้ะทุกคน ที่เขาทำแบบแห้งเป็นแผ่นๆนะคะทุกคนจ๋าแผ่นเดียวเยอะมากเลย เส้นหมี่ไวๆ สงสัยจะกินไม่หมดจ้ะทุกคนย้ายเยอะมาก อืม แดดเริ่มลงนะคะทุกคนจ๋า ห้าโมงแล้วจ้ะ เมื่อกี้ส่องหน้าเลย ยังอยู่ที่เดิมจ้ะทุกคน ยังอยู่บ้านหลังเก่าค่ะทุกคนจ๋า ยังไม่ได้ย้ายนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวถึงเวลาย้ายจะบอกอีกทีนึงค่ะทุกคนจ๋า จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ อืม ไม่ไหวแล้วจ้ะทุกคน อิ่มแล้วค่ะ วันนี้มัวแต่ไปธุระ เพิ่งจะกินข้าวค่ะทุกคนจ้ะ ข้าวเย็นนะเนี่ย ก็ธุระเรื่องบ้านแหละค่ะทุกคนจ้ะ <laughs> ไม่เสร็จสักที แล้วมากินทีนึงตอนเย็นก็คือ กินได้แค่นี้ค่ะทุกคนจ้ะ บางวันก็กินเยอะค่ะทุกคนจ๋า แต่ว่าวันนี้ไม่รู้อ่ะ ก็คือทั้งวันหิวข้าวแล้วเราไม่มีเวลากิน แล้วก็มากินอีกทีนึงก็คือกินไม่ได้เยอะ ก็แค่นี้ค่ะทุกคนจ๋า โอเคครับทุกคนจ๋า คลิปนี้ก็นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า